มาถึงข่าวนี้นะคะต้องขอความรู้พี่เอกด้วยเนาะ
ครับ
คือแบงก์ชาติเขาบอกว่าเขาเตรียมจะเปิดบริการ Your Data เป็นบริการที่คุณสามารถขอประวัติการจ่ายค่าน้ำค่าไฟในแอปทางรัฐได้และเขาบอกด้วยว่าเราสามารถเอาไอ้ประวัติตรงนี้ไปใช้ในการขอเงินกู้เพิ่มโอกาสในการเข้าถึงแหล่งเงินสำหรับกลุ่มฟรีแลนซ์อาชีพอิสระที่ไม่ได้มีรายได้ประจำก็เลยต้องถามพี่เอกว่าเอ้ยมันใช้ได้เหมือนกันใช่ไหมสำหรับในส่วนของการนำไปเป็นหลักฐานในการขอกู้อ่ะมันสะท้อนใช่ไหมค่าน้ำค่าไฟ
อืม ครับ อืม ครับ ใช่ใช่ใช่ คืออย่างนี้ไอเดียคือเขาต้องการที่อยากจะเอารายละเอียดว่าคุณมีรายได้เท่าไหร่มีค่าใช้จ่ายเท่าไหร่เช่นสมมติคนใช้ไฟฟ้าเดือนละ 15,000คงไม่มีเงินเดือน15,000มั้งมันต้องมีเงินเดือนเยอะกว่านั้นถูกไหมไม่งั้นจะใช้
อืม อืม ค่ะ เออ อ๋อคุณจะเอาเงินจากไหนมาจ่ายค่าน้ำค่าไฟ
เพราะค่าไฟฟ้า 15,000เนี่ยเขาคุณติดได้ยังไงไม่เกิน2เดือนหรอกใช่ไหมเพราะฉะนั้นเขาก็จะสามารถรู้ว่าจริงๆรายได้คุณเท่าไหร่นะครับเพราะอะไรคนที่ทำฟรีแลนซ์เนี่ยส่วนใหญ่เขาจะไม่มี
อืม อ๋อ
statement ไง อาชีพอิสระเนี่ยมักจะไม่ค่อยมี statement นะครับเพราะฉะนั้นเขาก็จะเอาส่วนนี้เป็นส่วนประกอบแต่ผมก็ไม่มั่นใจนะว่า บางคนเนี่ยเขายินดีจะทำงี้หรือเปล่าเพราะคุณอย่าลืมว่าพอไม่มีรายได้ที่ไม่ชัดเจนเนี่ย
อืม
การเสียภาษีเดิมอาจจะไม่ชัดเจนก็ได้นะ อันนี้ผมไม่แน่ใจแต่ก็เป็นแนวคิดที่ดีเป็นแนวคิดที่ดี
แต่ว่าอันนี้ก็เป็นแนวคิด อ่ะ งั้นเดี๋ยวไปดูรายละเอียดของแนวคิดนี้กันหน่อยนะคะคุณวิภาวินพรหมบุญค่ะผู้อำนวยการอาวุโสฝ่ายกลยุทธ์สถาบันการเงินจากแบงก์ชาติท่านบอกว่าบริการขอประวัติการใช้และจ่ายค่าน้ำค่าไฟผ่านแอปทางรัฐเนี่ยจะสามารถนำไปใช้ประกอบการสมัครขอสินเชื่อภายใต้โครงการ
ครับ
Your Data ซึ่งเป็นบริการที่ทำให้ประชาชนที่มีชื่อในทะเบียนผู้ใช้น้ำใช้ไฟคุณสามารถขอประวัติการใช้และจ่ายค่าน้ำค่าไฟของคุณเองบนแอปทางรัฐขอได้สะดวกปลอดภัยและฟรีด้วยเพื่อนำหลักฐานตรงนี้ไปประกอบการขอสินเชื่อกับสถาบันการเงินได้ก็เป็นการเพิ่มโอกาสให้คุณเข้าถึงสินเชื่อได้สำหรับกลุ่มฟรีแลนซ์เนี่ยนะคะโดยผู้ให้บริการทางการเงินสามารถใช้ข้อมูลประวัติตรงนี้ประกอบการให้สินเชื่อได้อย่างมั่นใจเพราะเป็นข้อมูลจริงส่งมาจากต้นทางตรวจสอบได้ว่าข้อมูลนี้ไม่ถูกปลอมแปลงแก้ไขมีการรับรองด้วยลายมือชื่อดิจิทัลช่วยลดต้นทุนการให้บริการทางการเงินแก่ประชาชนและในอนาคตเนี่ยคุณเอาไปต่อยอดใช้กับบริการทางการเงินอื่นๆก็ได้ด้วยโดยสามารถเรียกดูดาวน์โหลดเอกสารแล้วก็นำไปยื่นเพื่อประกอบการสมัครขอสินเชื่อได้แล้วตั้งแต่ 30 มิถุนายนที่ผ่านมา วิธีการทำยังไงนะคะเดี๋ยวคุณเข้าไปดูขั้นตอนการใช้งานนะหรือว่าไปตรวจสอบรายชื่อผู้ให้บริการสินเชื่อที่รับเอกสารได้เลยที่เว็บไซต์ของแบงก์ชาตินะคะ www.bot.or.th ตอนนี้เนี่ยมีผู้ให้บริการสินเชื่อที่เข้าร่วมโครงการแล้ว 30 ราย แบ่งเป็นแบงก์พาณิชย์ 6 แห่ง แบงก์รัฐ 2 แห่ง นอนแบงก์ 22 แห่ง แล้วในปีนี้เนี่ยพร้อมเปิดให้บริการแล้ว 13 ราย ส่วนในปีหน้าพร้อมให้บริการเพิ่มอีก 17 ราย แล้วก็เตรียมเพิ่มข้อมูลการยื่นเสียภาษีเข้าไปในโครงการนี้ด้วยนะคะ เพื่อเพิ่มโอกาสในการนำมาสมัครขอสินเชื่อมากขึ้นค่ะ
ท่านผู้ชมฮะแนวคิดดีครับเพราะในอดีตเนี่ยจริงๆไม่ใช่อดีตหรอกครับปัจจุบันก็ยังเป็นอย่างนั้นอยู่ แบงก์ไทยเนี่ยปล่อยสินเชื่อโดยการดู asset ครับโดยการดูสินทรัพย์เช่นเอาที่ดิน1ล้านบาทกู้ได้ 500,000 บาทเพราะถ้าคุณเบี้ยวยังไงฉันก็ยึดที่ดินคุณนะครับอันนี้คือเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นมาตั้งแต่ในอดีตจนถึงปัจจุบัน แต่การที่แบงก์ชาติกำลังจะใช้เนี่ยเขาเรียกว่าเป็นการวิเคราะห์จากกระแสเงินสดครับก็คือวิเคราะห์จาก cash flow นะครับเพราะฉะนั้นคนที่ทำงานฟรีแลนซ์เขาไม่มีหรอกครับว่ารายได้ที่ออกมาเป็น statement จะเป็นยังไงเขาก็ใช้ในการดูแหละครับว่าคนที่กล้าจ่ายขนาดนี้แปลว่ารายได้มันต้องมีเท่ากับหรือมากกว่าค่าใช้จ่ายนี่คือแนวคิดที่วิเคราะห์จาก cash flow ครับน่าสนใจครับแล้วก็อยากให้ทำให้ได้ครับ
คุ้มเต็ม Max Mono Max แพ็กเกจใหม่รวมที่สุดแห่งความมัน 299 บาทต่อเดือน พิเศษลูกค้า AIS เพียง 199 บาทต่อเดือน กดดอกจัน 899 แล้วโทรออก ครบทุกแมตช์ชัดทุกอุปกรณ์ กับพรีเมียร์ลีก Emirates FA Cup FIFA Club World Cup ไทยลีก สมัครวันนี้ถึง 9 สิงหาคมนี้เท่านั้น Mono Max สตรีมมิ่งที่ใช่ พากย์ไทยครบทั้งแอป